แต่ทุกคนสบายดีกันเนาะ
แต่ว่าก็ดีเท่าที่จะดีได้
ฟังดูเหมือนจะแปลกๆนะ
เออคือต้องบอกว่าอย่างนี้จ้ะ รวมๆมันก็ดีอะนะ แต่คือมันเหงาไง มันคิดถึงร้าน คิดถึงน้องไหม คิดถึงน้องซัน เออ พี่ขอโทษจ้ะ พี่ไม่น่าพูดถึงน้องซันเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่ใหม่คิดถึงพี่ซันเหรอ ทั้งๆที่เพิ่งเจอกันไม่กี่วันนะนะ พี่นี่คลั่งรักเนาะ
เอ้า
ผมบอกแล้วผมจะมาทัน
แต่บอกว่าไม่ต้องรีบไง รอเปิดงานก่อนก็ได้
คุณยายไหมบอกว่าคุณยายไหมจะมีความสุขมากถ้าคุณไทนี่มาด้วยไม่ใช่เหรอครับ
มันก็ใช่แต่นี่มันกระทันหันเกินไปหรือเปล่า
แต่คุณไทนี่มาแล้ว
กรุงเทพไม่ใช่หน้าปากซอยนะคะ
เอ่อแต่ว่า flight กรุงเทพเชียงใหม่เป็นหนึ่งใน flight ยอดนิยมของสายการบินขนาดเล็กนะครับมันย่อมมีรอบเที่ยวบินที่ผมจะมาทันอยู่แล้วคุณยายไหมก็รู้นี่
แล้วคุณไม่เผื่อเวลา flight delay อะไรเงี้ยเหรอ
ผมก็เผื่อเวลาทุกอย่างแล้วการขนย้ายสัตว์ขึ้นเครื่องบินเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับผมต้องทำ schedule
คุณประเทศเราอะ flight delay บ่อยนะ
flight delay จริงๆมันเกิดจากการหลายสาเหตุมากๆนะครับแต่ว่า flight delay ในประเทศจะไม่ค่อยเกิดขึ้นจริงๆแล้วฉะนั้นการที่คุณยายใหม่ไม่อยากคุณไทนี่มาด้วยแปลว่าคุณไทนี่คุณยายใหม่คิดว่าคุณไทนี่จะไม่ appreciate art หรอครับ
มันเป็นยังไงมันต้องต้องเอาชนะกันฮะอยากมาดูเหรอหรืออยากนอนฮะ